สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้แมงกาบี้ก็จะมาอัปเดตอาการของแมงกาบี้เนาะซึ่งตอนนี้ก็ ยัง ไม่ได้หายดีนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็พักผ่อนนะครับอยู่ที่บ้านนะครับ ก็เมื่อเช้าก็กินยาไปแล้วนะครับผมก็รู้สึกง่วงๆนะครับ อ่าก็รู้สึกง่วงๆอยู่ นะครับ หน้าแดงเลยเห็นไหม นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าอาการยังไม่ดีขึ้นก็เดี๋ยวจะไปต้อง ฉีดยาอีกสักเข็มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะลองไปหาหมอก่อนนะครับบอกว่าจะอยากจะฉีดยาอีกสักเข็มหนึ่งนะ นะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วว่าผมฉีดสองเข็มเลยนะกว่ามันจะหายรอบแรกไม่หายนะครับก็ได้ไปฉีด ซ้ำเข็มที่สองก็เลยหาย รอบนี้คิดว่าเออ ยอมเจ็บตัวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้อาการดีขึ้นนะนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวนะครับเดี๋ยวน่าจะไป กินข้าวที่เซเว่นนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแรงเลยนะครับทุกคน นะครับก็ไม่ค่อยมีแรงเลย ก็ร่างกายเราเพลียเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆกินยาไปด้วยนะครับบางทีอาจจะต้องกินเกลือแร่ไปด้วยนะครับ เพื่อให้ร่างกายเราได้มีแรงเนาะตอนนี้คือผมยังทำงานอะไรไม่ได้เลย นะครับขนาดถ่ายคลิปยังไม่ค่อยจะมีแรงเลยนะครับแต่ก็โอเคครับดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานนี้คือแบบไม่ไหวเลย นะครับทุกท่าน ก็นะครับ ตอนนี้นะครับ แมงกะบี้ก็ เดี๋ยวจะต้องกินยานะครับแล้วก็ นอนพัก นะครับกินยาแล้วก็นอนพักเนาะ นะครับ ก็จะได้ หายเร็วๆนะครับ แต่ผมอย่างที่ผมบอกว่าเออเดี๋ยวผมลองไปขอหมอก่อน นะครับฉีดยาอีกสักเข็มหนึ่งเพื่อให้อาการมันดีขึ้น นะครับ ก็งานน้องต้นข้าวนะครับตอนนี้ก็งดไปก่อนนะครับสามสิบวันแต่ตอนนี้ก็นับถอยหลังลงมาก็เหลืออีกแค่ ยี่สิบเจ็ดวันเท่านั้นเอง นะครับ ยี่สิบเจ็ดวันนะครับก็ นานไหมก็นานแหละเพราะว่ามันเป็นเดือนแต่ว่า เดี๋ยววันเวลาก็ผ่านไป แป๊บเดียวครับทุกคน เดี๋ยวก็ถึงนะครับ ก็เข้าใจนะครับกับทางเจ้าภาพ นะครับที่จ้างน้องต้นข้าวไปร้องเพลงแต่ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ มันก็เลยต้อง ทำตามกฎนะครับ เมื่อคืนนะครับที่บ้านแมงกะบี้ฝนตกหนักมาก ดีนะมันตกกลางคืน ไม่ได้ตกกลางวัน นะครับ ถ้าตกกลางวันนี่ก็คงจะ ทำอะไรไม่ได้นะ นะครับ ตอนนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสนะทุกคนนะ ที่บ้าน เอฟ ซี เป็นยังไงบ้างครับที่บ้านแมงกะบี้ก็ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับตอนนี้นะครับ อืม ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แมงกะบี้ด้วยเนาะนะครับช่วยหายป่วยเร็วๆนะครับผม ก็ตอนนี้คือที่ผมวางแผนเอาไว้ก็เดี๋ยว รักษาตัวเองให้หายก่อน นะครับหลังจากนั้นก็ได้เคลียร์ บริเวณบ้าน นะครับที่จะทำ นะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ไปที่กาญจนบุรี นะครับจะได้ไปหาถ่ายคลิปถ่ายสัมภาษณ์ เอฟ ซี ทำรายการอาหารนะครับแล้วก็ทำหนังสั้นนะครับที่อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วจะลองทำนะครับ ดูหน้าตาตอนนี้ซีดเซียวนะครับซีดเซียวจริงซีดจริงครับ เวลาไม่สบายก็ หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยซีดจ้ะนะครับ อ่ะ ก็ดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานอาการแย่มากๆนะครับวันนี้โอเคขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะลองอย่างที่ผมบอกว่า ไปหาหมอแล้วก็ลองขอยาฉีดอีกสักเข็มหนึ่งนะครับ เพื่อให้อาการดีขึ้นกว่านี้ตัวก็ อุ่นๆนะครับ ไม่ถึงกับร้อนมาก นะครับ ช่วงนี้ก็ช่อง YouTube ต่างๆก็ไม่ได้มีไลฟ์สดหรืออะไรยังไงเนาะ ของแมงกะบี้เองก็ไลฟ์อยู่ที่บ้านก่อนอย่างน้อยวันละหนึ่งไลฟ์ นะครับให้ เอฟ ซี ได้พูดได้คุยกันนะครับ ก็เดี๋ยว นะครับ ถ้าผมหายดีแล้วเนี่ยผมสามารถ ไลฟ์หรือทำรายการอะไรที่น่าดูได้เนาะนะครับตอนนี้ก็อย่างที่ว่าคือรักษาตัวเองให้ หายดีก่อนนะครับ ถ้าตัวเราหายดีแล้วเนี่ยเราจะได้มีแรงทำอะไรก็สะดวก นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ อย่างว่าเนาะ รอวันเวลา นะครับให้มันครบรอบหนึ่งเดือนนะครับ เราก็จะได้กลับมาไลฟ์สด ถ่ายคลิปน้องต้นข้าวออกงานได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ทุกคนก็ต้องเข้าใจเหตุการณ์เนาะเหตุการณ์เพราะว่า พระมหากษัตริย์ของไทยเนี่ยนะครับก็มีความสำคัญมาก นะครับ ผมต้องกินน้ำก่อน <laughs> ว่าจะไปซื้อน้ำมาสักแพ็คหนึ่งนะครับ น้ำเหลือหนึ่งขวด ดมยาดมไปด้วยนะครับ โอเคนะครับก็พอบรรเทาได้เนาะนะครับ วันนี้อีกวันหนึ่งนะครับที่แมงบี้จะต้องนอนพักผ่อน นะครับเพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นตัวเร็วๆเนาะ นะครับอยากทำงานอย่างอื่นมากเลยครับแต่คิดว่าโอ้เราก็ ร่างกายเรายังไม่ไหวเลยนะครับ นะมอม เอาเร็ว ก็อยู่เป็นเพื่อนเจ้ามอมด้วยนะครับเจ้ามอมก็ได้นอนในห้องผมก็จุดยายุงแล้วก็เสียบ ผมมีสองอย่างยาจุดกันยุงแล้วก็เสียบ ยากันยุงไฟฟ้า ที่เป็นน้ำแล้วมันระเหยนะครับระเหยแบบกลิ่นกลิ่นแบบไร้ไร้ควันนะครับ ก็ทำให้ตอนคืนเจ้ามอมก็ได้นอนหลับสบายสบายเนาะนะครับยุงไม่ต้องกัดนะครับ วันไหนผมไม่อยู่บ้านเจ้ามอมก็ต้องนอนข้างนอกยุงก็กัดนะครับ นอนนี่เร็วนะเร็ว มอม อืม <laughs> ก็ผมก็จะมีคลิปนะครับวิดีโอนะครับแล้วก็ไลฟ์สดทุกวันนะครับ อ่าคลิปก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วช่วงคืนก็จะมีคลิปรีรันนะครับรีรันคลิปเก่าๆ ที่เคยไปไลฟ์สดน้องๆข้าวมาก็ลงให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน นะครับ อย่างน้อย เอฟ ซี ก็จะได้รับชม น้องต้นข้าวร้องเพลงเนาะ นะครับคลิปเก่าๆที่ เอฟ ซี ก็จะได้ดูกันนะครับ ก็ยังไงถ้าผมหายดีนะเดี๋ยวก็มีไลฟ์สด เวลาถางหญ้าไดหญ้าก็มีให้เห็นอยู่แล้วนะนะครับแต่ตอนนี้คือ ร่างกายยังไม่ดีเลย นะครับร่างกายยังยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะรักษาตัวเองให้หายดีก่อนเนาะนะครับ นะเร็วเร็วมาเร็วมา เร็วนะเร็วมามา เอามาเร็ว เอามาเร็ว อ่ะ เร็ว <laughs> จะมองไม่เข้ามา อันนี้ผมตั้งกล้องตรงหน้าประตูเนาะมันก็เลยไม่เข้ามานะครับเดี๋ยว ให้เสร็จก่อน ทำคลิปให้เสร็จก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวมันก็เข้ามานะครับ ก็เสร็จจากคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไลฟ์สดไปกินข้าวที่เซเว่นนะครับ อืม อืม เจ้ามอม ได้ไหม แม่ม แม่ม เจ้ามอม แม่ม นี่เร็ว เร็วหันหน้ามาเร็วหันหน้ามาเร็วนั่นไง ดม อืม อืม โอเคทุกคนนะครับผมก็อยู่กับเจ้ามอมมาเนาะ ก็คลิปนี้ก็เป็นการอัปเดตอาการนะครับ ก็คลิปก็อาจจะไม่ยาวมากสิบกว่านาที นะครับ อย่างน้อยก็มีคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันทุกวันเนาะนะครับก็ไม่ได้หายไปไหน นะครับก็ยังอยู่ที่บ้านนี่แหละทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็ขอให้ผมหายเร็วเนาะจะได้มีแรงทำงานแล้วก็จะได้ กลับไปที่กาญจนบุรีเพื่อที่จะรอน้องต้นข้าว ออกงานคอนเสิร์ตแล้วระหว่างนั้นผมก็จะหาอะไรทำ เพื่อที่จะได้มี รายการให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ